ครับ ขอบคุณคือเก่าครับ กับเซลล์ปุ้ยนะครับ วันนี้อยู่ร้านนะครับ วันนี้เวียนร้านนะครับ วันนี้อยู่สาขากันทรลักษ์นะครับ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่เป็น57แรงครับ ตัวใหม่ ตาไฟแบบสวยครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งด้านล่างรถนะครับ ตัวนี้เป็นด้านล่างของ57แรงนะครับ รีวิวให้เบิ่งเลยครับ คันหน้าแบบแยงครับตัวนี้ ปรับใหม่นะครับ ต่างจากรุ่นเก่าไปแบบหลายนะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างนะครับ สูงครับรุ่นนี้ ช่วงล่างสูงครับ สูงจากพื้นนะครับ แบบหลายเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบใบมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งรุ่น57ล้อโตนะครับ ที่ประกอบใบมีดเรียบร้อยนะครับ ว่าด้านล่างจะสูงส่ำใดเนาะครับ อ่ะ คันนี้นะครับผม 57ล้อโตนะครับผม จะพาชมด้านล่างนะครับ นี่ครับ คันสูงครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นยางหลัง เป็นยางใหญ่เนาะครับเนาะ ขอบ 28 กับขอบ 26 นะครับ ตัวนี้ 57 คือกันครับ สองรุ่นนี้มีความแตกต่างนะครับ แตกต่างล้อหลังนะครับ แล้วก็ระบบเฟืองนะครับ แล้วก็จะมีดาบคอนโทรลเข้ามานะครับ รุ่น57ล้อโต L1 ครับ ความหล่อคือกันครับ นะครับ ภายนอกคือกันทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพามาชมน้องเล็ก น้องเล็กครับผมตัวนี้ เดี๋ยวพามาชมช่วงล่างคือกันนะครับ เพราะบ่ค่อยได้ถ่ายช่วงล่างให้เบิ่งเนาะครับ นี่ครับ ด้านล่างของ39แรงนะครับ สูงครับ ตัวนี้รุ่นเล็ก 39แรง ตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ติดต่อผมได้นะครับเด้อ เบื้องต้นมื้อนี้เอาช่วงล่างก่อนนะครับ กับรูปรถนะครับ รูปลักษณ์เป็นจังไดเนาะครับ ความสวยงาม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เก่าครับ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ